ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ งาน exercise -A ของเราก็คือว่าเราต้องการ release project ทำผ่านทาง project releaser project release ก็เหมือนกับการปิดโปรเจกต์ครับ ก็คือตอนนี้เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราทำวงจรเสร็จทำ PCB เสร็จสร้าง Gerber เรียบร้อย เรามีBOM ทุกอย่างเรียบร้อย ถ้าเป็นตามปกติเหมือนเมื่อก่อนเราก็ต้อง zip หรือว่า archive เก็บเอาไว้ใน hard disk เรา อันนี้ถือว่าเราปิดโปรเจกต์ออกไปนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เรามี Altium 365 เนี่ย แทนที่เราจะ archive เก็บใน hard disk เราเนี่ย เราสามารถ archive หรือว่าเก็บเอาไว้บน Altium 365 ก็ได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการเก็บบน 365 ก็คือตัวเราเองก็สามารถดูแชร์กับเพื่อนเราได้นะครับ แล้วก็กรณีที่เราติดต่อไปกับ Maker เนี่ยนะเราสามารถแชร์โปรเจกต์ไปให้ Maker ได้การแชร์ไปให้ Maker นี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องแชร์พวกPCB ไฟล์หรือว่า Design ไฟล์นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชร์อะไรบ้างนะเราจะให้ Maker เห็นเฉพาะ Gerber แล้วก็ NCD เท่านั้น เพื่อที่เขาจะได้เอา Gerber ไฟล์เนี่ยไปสร้าง PCB ให้กับเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถแชร์ผ่าน Altium 365 ได้โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน Altium กันนะครับ วิธีการ release project นะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำโปรเจกต์เสร็จนี่นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ไปที่เมนูโปรเจกต์ครับ เลือก Project Releaser Project Releaser เพื่อที่มันให้มัน archive โปรเจกต์เราเก็บเข้าไปใน อันนี้ก็เป็นหน้าตา Project Releaser นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ตามนี้นะฮะใน Project Releaser ก็จะมี include source data นะเพราะว่าตัวนี้มี source data ก็หมายถึงตัว schematic กับตัว PCB นะครับ เป็น source file นะจะให้มี fabrication file ไหมโอเค อันนี้เราไม่ได้ระบุ เราก็ระบุเข้าไปนะครับ เราต้องการ fabrication นะฮะ ก็คือfabrication data assembly data ก็คือ assembly นะครับ fabrication data คือ fabrication นะ assembly ก็คือตัว assembly พวกนี้มันก็จะไปนำมาจาก output job ครับจำได้ใช่ไหมครับ output job มันมี 3 ช่อง ในที่นี้ผมจะไม่รวมซอสนะครับ เอาแค่ fabrication data กับ assembly data แล้วก็โอเคนะฮะ มันก็จะไปปรากฏตามนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าติ๊กบวกนะฮะให้มันรวม ถ้าเราอยากรู้ว่ามี detail อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ติ๊ก detail อยู่ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเนื้อหาแผ่นนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการเพิ่มก็ติ๊ก add เข้าไปนะครับ ทีนี้อย่างน้อยที่พอเพียงเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ fabrication data assembly data แล้วก็มี source file ครับ จากนั้นก็ติ๊กด้านล่างครับ prepare รอสักครู่หนึ่งครับนะฮะมันก็จะบอกว่าจะมีการ release เข้าไปในโฟลเดอร์ชื่อว่า project exercise -a นะครับ create item เดินหน้าเลยครับนะ project มี modify ต้อง commit ก่อน โอเคพิมพ์ไปเลยครับ project release โอเค commit รอสักครู่หนึ่งครับ มันจะรันกระบวนการทั้งหมดนะฮะ มีการ gen fabrication data ใหม่ โอเคนะครับ นะแล้วก็มี message บอกว่าเป็นไงบ้าง finish แบบไม่มี error อะไรเกิดขึ้น โอเค ในกระบวนการ release เราต้อง generate ทุกอย่างให้สมบูรณ์นะครับ ถ้ามันมีบางอย่างผิดพลาดนะ gen ไม่ถูกหรือว่ามีปัญหาเนี่ย เราจะไม่สามารถ release ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าโปรเจกต์เรายังไม่เสร็จนะเรายังทำงานไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ยอม นะฮะมันจะยอมต่อเมื่อทุกอย่างถูกต้องหมด นะครับ จากนั้นก็ติ๊ก release นะครับ release มันก็จะส่งไฟล์นี้ขึ้นไป exercise -A นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ไหนเอ่ย 1.0 เรา release ครั้งที่ 1ก็เป็น 1. แล้วก็คอมเมนต์ไว้ โอเค release ปุ๊บ มันก็จะขึ้นไป เอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ โปรเจกต์ทั้งหมดก็ขึ้นไปเก็บใน altium 365 แล้ว เราจะดู report ไหม เราจะดูตำแหน่งที่เก็บ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้มันเก็บอยู่ที่บนเสร็จแล้วก็ close ไปก็ได้ครับ เราจะ ดูหน้าตาของโปรเจกต์ที่เราเก็บใน 365 นะครับ วิธีการดูก็อย่างนี้นะครับ ใช้วิธี project show in Explorer โทษครับ show in web browser มันก็จะไปเปิด altium 365 ขึ้นมา อันนี้ผมอยู่ใน Edge นะครับ Microsoft Edge อันนี้เป็น user คนนี้นะครับ วิทยากรฝึกอบรมเป็นคนล็อกอิน แล้วก็ใช้ Cloud ชื่อว่า Embedded T1 นะฮะ ตอนนี้กำลังดูโปรเจกต์ ชื่อว่า exercise -a1 โทษครับ exercise -a นะฮะ แล้วก็จะมี ด้านซ้ายมือก็เป็นตัวเลือกครับ มี design supply release history นะครับ schematic นะฮะ ดู PCB ไหมครับ สามารถเปิดปิด layer ได้นะครับ มี 3D นะสามารถหมุนดูได้ นะครับ ใช้เมาส์ปุ่มซ้ายนะครับ มันจะต่างกันใน Altium เพราะนี่อยู่ในเบราว์เซอร์ นะมี BOM ตาม Active BOM ที่เราทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราส่งขึ้นมาเก็บไว้นี้แล้ว เรามี Supplier อะไรบ้างนะฮะ Altium มันจะเปลี่ยน format ของ BOM Supplier นะครับ อนาคตจะเป็นแบบนี้ นะแล้วก็เรา release นะ release ขึ้นมากี่รุ่นแล้ว ก็คือเรา release มาเมื่อกี้เนี้ยนะครับ 1.0 นะผ่านคนเนี้ยนาย teacher เนี่ย altiumthai release มีไฟล์อะไรบ้างลองโชว์ไฟล์ดูก็ได้ครับ นะในนี้ก็จะมี source มี fabrication data มี PCB assembly data นะครับ นะเราสามารถเปิดในนี้ได้ นะครับ เราสามารถส่งไปให้ผู้ผลิตนะฮะเราสามารถมีเพิ่มเติมเนี่ยครับ กรณีที่ต้องการส่งไปให้ผู้ผลิตนะครับ ก็ติ๊ก send to manufacturer เราต้องการส่งอะไรบ้างครับ ส่ง fab ก็คือ Gerber นะครับ PCBA ก็คือคำสั่ง assembly นะฮะ ส่งไปให้ ผู้ผลิตนะครับ อีเมลผู้ผลิตคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ผมส่งไปให้นาย keycat thai นะครับ gmail.com นะฮะลองดูรายละเอียดนิดนึงครับ data to include in the package นะครับ กด config เข้าไปดูนิดนึง นะฮะ data ที่เราส่งไปให้ maker เนี่ย เราไม่เอา source ถูกไหมครับ เราแค่ fab กับ PCBA เพราะว่าเราต้องการให้เขาเป็นแฟบผลิต เราไม่ต้องการให้เขาเห็น source data นะไม่ต้องส่งไปนะครับ ไอตัว source เนี่ย นะโอเค ก็ส่งไปแค่ 2 อย่างนะครับ แล้วก็ติ๊ก send ปุ๊บนะอาจจะมีอีเมลมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้มีแค่อีเมลเดียวก็ส่งไปปุ๊บ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยไปแล้วครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันไปแล้วนะครับ เราก็ต้องไปดูนะครับ สมมุติว่า นะฮะสมมุติว่า นะตอนนี้ นายคีแคไทยมาเปิด นี่นะครับ นายคีแคไทยมาเปิดอีเมลนะครับ ก็จะเห็นเมลมาจาก Teacher นะครับ Altium 365 PCBA Exercise -A ครับลองเปิดเข้าไปดูครับ นะก็จะมีdetail บอกว่าเขาส่งไฟล์นี้มาให้นะ ลองเปิดดู นะพอเปิดขึ้นมาปั๊บ นะ นายคีแคไทยก็จะได้ fabrication data นะฮะแล้วก็ได้ assembly data นะครับ ได้ BOM นะฮะสามารถเอาไปผลิตได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีไฟล์ จะไม่มี source file นะครับ ตามที่เขาแชร์มานะอันนี้ก็หมายถึงกรณีที่ ยกตัวอย่างส่งไปให้ maker นะ ย้อนกลับไปที่ Altium 365นะของนายวิทยากรนะครับ เมื่อกี้เราดูที่ release นะครับ ต่อมาเราดูที่ history นะฮะ history ยังคงจำได้ใช่ไหมครับ เราเคย แสดงให้ดูบ้างแล้วเรื่อง history นะฮะเวลาดู history เนี่ย เราสามารถดูที่ Altium Designer ก็ได้ หรือว่าดูบน 365 ก็ได้ เพราะว่าไฟล์มันเก็บอยู่ที่นี่ นะฮะ ก็ timeline ก็เริ่มจากล่างสุด เห็นไหมครับนะฮะเริ่มสร้างโปรเจกต์ แล้วก็มีคอมเมนต์ add เข้าไว้นะครับ นะฮะแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนะฮะตามลูกศรลูกวิ่งขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะแต่ละครั้งที่เรา commit เก็บขึ้นมาบนเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีคอมเมนต์ที่เราเขียน บอกเอาไว้ด้วยเห็นไหมครับ นะฮะ ทีนี้ข้อดีของการเก็บแบบนี้ก็คือว่า ประวัติแต่ละขั้นที่เราทำมาเนี่ยเราสามารถย้อนกลับไปดูได้เสมอยกตัวอย่างเช่น เราคลิกตรงนี้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยน schematic เนี่ยกลับไปเป็น commit อันนี้ได้นะหรือว่า BOM นะเราสามารถเปลี่ยน BOM กลับไปที่ commit อันนี้ได้ หรือว่าเราสามารถดาวน์โหลด snapshot นะครับของโปรเจกต์ณขณะนี้เอามาดูได้โคลนนี่คือทำสำเนานะครับ ส่วนดาวน์โหลดก็คือเอามา เก็บไว้ในเครื่อง เพราะว่าในนี้ไม่มี Altium Designer นะแต่ถ้าเราไปเปิดใน Altium Designer เราสามารถเปิดโปรเจกต์ ขึ้นมาดูได้นะครับ นะผมจะย้อนกลับไปที่ Altium Designer นะครับ นะแล้วก็ไปที่ Project and Version Control Show Project History นะฮะ อันนี้อยู่ใน Altium Designer นะครับ นะฮะ โอเค ลองดูใน Timeline Timeline หน้าตาเหมือนกัน โอเค ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า ขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้คำสั่งอันนี้นะฮะ Open Snapshot นะ Open Snapshot ก็คือ Open Project ณ ขณะนั้นนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นทำ placement เรียบร้อยพร้อม routing นะ ยังไม่ได้เรานะลอง Open มานะ Open มาปั๊บ มันจะเป็นโปรเจกต์ อันใหม่นะครับโผล่ขึ้นมาใน Project Panel ของเรา ซึ่งไม่เกี่ยวกับ โปรเจกต์ที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็น snapshot ณเวลานั้น มันจะบอกว่า exercise A นี่ถูกโหลดมาตั้งแต่เวลานี้นี่ตามนี้นะครับ ลองเปิด PCB ดู นะครับ นะก็จะเป็น PCB ไฟล์ณเวลานั้นที่เรา commit เก็บเอาไว้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ก็พอจะเห็นข้อดีของมันบ้างนะครับ นะเพราะว่า ถ้าเป็นวิธีการเดิมเนี่ยที่เราเคยสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา ในคอมพิวเตอร์เราเองเนี่ยในฮาร์ดดิสก์ของเราเองเนี่ย นะฮะมันไม่มีระบบ version control ไม่มีระบบtrack โปรเจกต์แบบนี้ เพราะนั้นทุกครั้งที่เราเซฟไฟล์ นะฮะเข้าไปใน Windows เนี่ย นะเซฟ PCB 1เนี่ยแต่ละครั้งที่เราทำไปเนี่ยมันจะทับที่เดิม พอมันทับที่เดิมของเก่าหาย เก็บของใหม่แทน นะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับบนระบบบน Windows นะอันนี้ก็เลยเป็นข้อเสียที่ว่าเราไม่สามารถ ย้อนประวัติได้กรณีที่เราบริหารจัดการโปรเจกต์ ผ่านทางระบบบน Windows นะอันนี้คือจุดที่มันแตกต่างกันนะครับ โอเคแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นข้อดีของการใช้ผ่านทาง Altium 365 นะกรณีที่เราแชร์ไปให้คนอื่นก็คือว่า เราสามารถ ดีไซน์ <coughs> ที่อยู่บน Altium 365 นะครับ นอกจากเราจะวิวเองแล้วเนี่ย เราสามารถแชร์ไปให้เพื่อนร่วมงานเราได้ นะครับ การแชร์เนี่ย เราจะสั่งแชร์จาก เบราว์เซอร์ บนหน้าตา 365 แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแชร์ผ่านทาง Altium Designer ก็ได้นะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของ นะกรณีที่เราอยู่ใน Altium 3กรณีที่อยู่ใน Altium Designer นะครับ ถ้าต้องการแชร์ก็กดแชร์ตรงนี้ นะครับ แชร์ เราต้องการแชร์โปรเจกต์หรือว่าแชร์ Snapshot นะแชร์ Snapshot ก็แปลว่า แชร์ภาพถ่ายของโปรเจกต์ณช่วงเวลานี้ นะครับ มันจะ ตั้งลิงก์ให้ Snapshot เนี่ยเข้าถึงภาพถ่ายของโปรเจกต์ณเวลานี้ แล้วก็ลิงก์นี้อยู่ได้แค่ 48 ชั่วโมง พอเกิน 48 ชั่วโมงก็จะหายไป นะอันนี้ก็มีประโยชน์ กรณีที่เราต้องการ เรียกว่าไอเดียแชร์ชั่วครั้งชั่วคราวเราไม่ต้องการให้เขาเห็นถาวร นะครับอะไรแบบนี้ แต่ต้องการแชร์ถาวรก็แชร์โปรเจกต์ นะแชร์ไปให้ใครบ้างครับ เราสามารถใส่อีเมลไปตรงนี้ได้นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นผมจะให้นาย student 1 นะครับ @altiumthai นะครับ .com นะแชร์ to คนนี้นะครับ นะฮะแล้วก็จะให้เขาทำอะไรได้บ้าง จะให้เขาวิวอย่างเดียว หรือว่าให้เขา edit ได้ นะฮะ อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าเขาต้องการ view ก็แค่ view นะถ้าเขาให้ edit ก็ติ๊ก can edit นะลองเข้าไปใน advanced setting ครับ นะฮะก็มี option ให้เลือกนะครับ ว่าใครจะแชร์โปรเจกต์ได้ ใครจะดาวน์โหลดได้ โอเค นะผมจะแชร์ไปเลยนะครับปุ๊บ นะฮะแชร์มันก็เตือนว่าคนนี้อยู่นอก out workspace นะ แชร์ไหมก็ติ๊กโอเคไป นะสักครู่หนึ่งมันจะมีเมลไปแจ้ง student 1 นะครับ นะมีเมลไปแจ้งที่ student 1 นี่นะครับ ก็จะมีเมลมาแจ้งนะครับที่ student 1 นะครับ เราก็สามารถให้เขา open ใน Altium 365 นะผมจะ copy link ไป นะครับ แล้วก็ไปเปิดใน นี่นะครับ นะฮะ exercise <coughs> ขีด A1 ก็เป็น share with me นะครับ แชร์มาหาฉัน นะอันนี้ก็เป็นนาย student 1 นะครับ นะที่นายวิทยากรแชร์มาให้ก็สามารถมองเห็น แต่จะ edit หรือแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ นะมี release ติดมาให้ นะ สิ่งที่นาย student 1 นะครับสามารถทำได้ก็คือคอมเมนต์นะครับเขาอาจจะใส่คอมเมนต์ นะยกตัวอย่างเช่นผมอยากคอมเมนต์สวิตตัวนี้ก็ติ๊กลงไปนะครับ แล้วก็บอกว่า อะไรนะขนาดผิด ต้องเปลี่ยนใหม่โอเค นะแล้วก็โพสต์ลงไป เพราะว่า <coughs> นาย student 1 มาตรวจสอบไปแล้วพบว่ามันผิดพลาดก็คอมเมนต์ลงไป นะฮะพอคอมเมนต์เรียบร้อยปั๊บ นะครับย้อนกลับไปที่ Altium ครับของนายวิทยากรนะครับ กลับไปที่ Altium กลับไปที่ นี่นะครับกลับไปที่ นะฮะกลับไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปเปิด panel ที่ชื่อว่า comment นะครับ comment แล้วก็ นะจะเป็น panel ชื่อว่า comment นะครับ แล้วก็มี comment ที่1นะฮะ เขียนว่าขนาดผิดนะฮะ นะ comment ที่ 1 เขียนว่าขนาดผิด นะครับ นี่อยู่ที่นี่นะครับ เห็นไหมฮะ มีตรง PCB สามารถดูได้บน 2D นะครับ โอเค พอได้แนวทางใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถแชร์ระหว่างเพื่อนร่วมงานเราได้ นะให้ช่วยดูดีไซน์แล้วก็ ช่วยตรวจสอบ ถ้าตรงไหนมันผิดพลาดก็ ชี้หรือคอมเมนต์ลงมานะครับ เจ้าของเขาก็จะเห็นแล้วก็เขาก็จะแก้ไข นะเราสามารถโต้ตอบกลับไปได้นะครับ ก็ผ่านทาง Channel ช่องทางแบบนี้ นะครับ โอเค